ค่ะ พามาดู สะระแหน่ จากที่ทำเป็น ตะกร้าแขวนแบบนี้ค่ะ แล้วทีเนี้ยดินมันชะ เวลาเรารดน้ำอ่ะ มันชะดินลงไปหมด ก็เลยเอามาลงมาใส่กระถางดีกว่า ดูสิคะ ความงามของเธอ โอ้ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยค่ะ ไม่รู้จะเอาสูตรไหนดี เดี๋ยวไว้จะลองศึกษาเรียนดูก่อน ว่าจะเอาแบบไหนกับเขาดี นี่ค่ะ รดน้ำทุกวัน บางครั้งวันละ2ครั้ง เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก รดตอนเย็นๆ นี่ค่ะ ภูมิใจนำเสนอ ไม่เคยปลูกสะระแหน่ที่แบบ ติดและดกขนาดนี้ เนี่ยกิ่งใหญ่ๆเดี๋ยวไว้ เด็ดลงแล้วก็เอามาปักอีก จะทำอีกกระถางหนึ่งอะค่ะ แต่ว่าจะไม่แขวนแล้วค่ะ เดี๋ยวจะทำแบบกระถางตั้งดีกว่า เพราะว่าแขวนแล้วแบบดินมัน เวลาเรารดน้ำอะค่ะ ดินมันชะลง นะคะ ดินหายหมด สวยงามมาก ค่ะ ไว้มีคืบหน้าเดี๋ยวจะเอามาให้ดู นี่ค่ะ สะระแหน่ โอเค ขอบคุณค่ะ